สบายดีพี่น้อง <coughs> สบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับเฮาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ลุงแฮนกับสะพอพี่น้องดำนาสองคน กล้าหลายบ่ลุงแฮน หิ้วกล้าไปก่อน กล้าหยุ่งลุงตุงลุงตุงพี่น้องเอ้ย กล้าหยุ่งลุงตุงลุงตุง ผลงานพี่น้อง ผลงานของทีมงานก็ได้สมควรเติบอยู่ สิแล้วล่ะ เก่งแท้ สองคนสิแล้วไฮ่หนึ่ง ธรรมดาเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้นี่ ตายนกก็มี โอ้ ใส่น้อยโพด โอ้ย สั้นๆ หนึ่งคือบ่เอาสุดเลยลุงแฮน สะพอดำนาพี่น้องเอ้ย เป็นไงตาเขียว
มา มาพี่น้องมา ดำนาเด้อ
เสื้อแขนสั้นอีก
ดำนา มาดำนา เห็นบ่นี่ ไม่มีตังจ้างอยู่นี่แหละ
กล้าจนเหลือง ลงดำเอง โอ้พี่น้อง โอ้ยลุงแฮน จอกแท้สั้นๆ ยังบ่เอาสุด สุดบาดเดียวแล้วนะ มาขอเสียดให้เบิ่ง มันเมื่อยย่างแล้วนี่ เมื่อยย่างเที่ยวย่างแล้วนี่ พี่น้องเฮาหน้าตาสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ส้มกันยาวเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงบัดนี้นะ ตั้งกล้องไว้นี่ส้มยาวเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิไปตัดออกจากวักจากตอนหนึ่งบ่หรือแนวใดแหละ ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ป้า มัดก้าพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง โอ้ย ตายโลด มัดก้า ลุงแฮนบ่ มัดนี่นะลุงแฮน
โอ้ย จะไปมัด มันยองหลายที่ ที่ผมยองไปเรื่อย
มาดำแม่ มัดกะพี่น้องโอ้แข็งแท้นี่ ซ่าแล้วแข็งแล้วนี่ เนาะพี่น้อง มันก็ซ่าแล้วแข็งอันนี้ วนอยู่กับกล้องยังไม่ลง อียะ อียะ พี่น้องเด้อ ลุงเห็นแล้วบ่ยิ่งยาว เมียเพิ่นอยากเอาอัน
ใช่ น่า
หน้าสดเด้อพี่น้องบ่ได้หายห่วงรถ เมียเพิ่นอยากเอาเขาลงมาส่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยกระจอกแท้ กระจอกแท้ โอ้ยเอ้ย เอาที่สบายใจเลย ศพมือหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
จะมัดเนี่ยไม่บ่สิมัดเนี่ย
ยังลายอยู่ได้ขอกะเจ้าอยากพ่อไปจากงาน คือว่าแหละพอดีกับเธอเนาะ
มาขายลูกตา
ลูกเองเหรอ ขันอยากเข่าเลยขึ้นแล้วเด้อสีดำดอก
ไม่ต้องกินเนี่ย
ก้อยหอยเชอรี่ ปลาก็มีหักบ่ได้ปิ้ง
มีปลาแห้งป่นปลาแห้งไข่ป่นเนาะ
อยากป่นปลาแห้งเด้เนาะบ่ได้กินแต่เฮิงเลย ป่นปลาแห้งกินกับลวกผักเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาดามหน้าซอยคุณโน่นนะพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังใจมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากแข็งเว้ย
เข้าบ่แฮน
อยากก็ขึ้นแล้วเด้อ ปล่อยเป็นหน้าที่ของสัน
เขาได้ห้อยสลีก่อย
ตลาดน้อย
ก่อยแต่ห้อยสลีแต่แบบน้อยน้อยมันติดโป๊ะมันหาได้น้อยยัง
พิจารณาเบิ่งก่อนจะเอาแบบใดบ่
พิจารณาในใดพอ
ดำต้นเสาทำนี้เด้อลูกค้าไว้บ่
เออ ขั้นนั้น เขามาดำพายนะมันซ่าเฮาคอยดำพายไปให้มันแล้ว เขาดำให้หน้าให้ ขั้นไหนเขาดำพายนะซ่าได้พายนะ น้ำมันยังหลาย โอ้ ท่านได้ดำหน้าจักอีหยังพี่น้องเอ้ย มายุงมายิง ได้เคี้ยวขึ้นละ เฮ็ดเวียกเสือแขนยาวบ่ใส่แต่เคี้ยวเอ้ย มันอยากแข็งพี่น้องเอ้ยเลยดำอยากซ่าหน่อยหนึ่ง ลุงแฮน บ่แล้วอย่าขึ้นได้เจ้านะ
วะ
บ้าเรา ให้มันสุดยานเจ้าแม่
อือเขาเหลือโอ้หาเอาใบพักเงาวะ
ให้มันสุดแม่ยานเจ้านะ
เขาชาเขาลูกกะวะ
เออเขาลุกกะ ยาวพี่น้องยาว ใส่เกิบอันนี้สบายพี่น้องเอ้ย ตีนหมูเปื้อน อะไรกะข่อยพ่อบ่เนาะ อะไรบ่สู้ทนหนาบานนี้
พ่ออะไรนะยังมาดูเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่จังหวัดหนึ่งนะ
โอ้น้องละฝนบ่มีเท้าบ่
โอ้ยอยากลาบเท้า
เรื่องนี้
โอ้ก็จะลุงแฮนพักกล้องให้ก็คือสิบ่ได้ดอก
น้ำบ่แช่มันจูบน้ำใส่ ดำแข็งจริง
บอกก็มันอยากเป็นดินทรายลุงแฮนแถวนี้นะ แถวเทิงเบิ่งแน่ดินดากโอ้ดำม่วนกระดอ อู้พี่น้องเอ้ย หาเบิ่งเด้อ หาสีดำคนเดียวพี่น้อง สิแล้วอยู่บนนี้นะ นี่แหละย่างน้อยเดียวนี่ฮะสีดำคนเดียวถ่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราสิมาเปิดกล้องให้เบิ่งพี่น้องบัดใกล้สิแล้วก่อนพักกล้องไว้สำนี้เด้อพี่น้อง พี่น้องผ่านไปไม่กี่นาทีจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มยาวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อ่ะ ส้มคุโน่จนแล้วเลยโลดพี่น้องเอ้ย ใส่เวลาเท่าไหร่ นับเวลาไปโลดพี่น้อง มันอยากแข็งนะพี่น้องเอ้ย มันอยากแข็งนะนี่นะ ไว้ได้นี่นะ ดำหน้าแข็งคนเดียวพี่น้องเอ้ย เงาเด้พี่น้องเอ้ย เงาเด้เงาเด้ อยู่เป็นเพื่อนคุณโนดนี่เด้อ หัวได้ดำหน้าแข็งนี่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ก้มนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้แนมเบิ่งหน้ากันดอก บ่ได้ซบตากันดอกพี่น้องเอ้ย ตายโลดมัน พ่อหน้าแข็ง แต่ว่าดำคนเดียวบัดนี้พี่น้อง อุ้ย แข็งบัดท้ายพี่น้อง โอ้ ปักลงกับบ่ได้ แข็งเด้ โอ้ บอกหอนหัวมือได้พี่น้องเอ้ย น้ำอ่างอันนี้นะ มันนาดินทรายมันต้องบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย มันต้องให้ มีแต่ขี้ต้มไปเละเจจะ ลูกชาวนาพี่น้องเอ้ยบ่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะเธอต้องดำนากินข้าว ลูกชาวนาจนๆกับแบบนี้แหละ อู้ บกแข้งกับบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ต้องไล่ชีวิตพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งไอ้เผานี้ปะเด้อพี่น้องเด้อ ป้าทุก แข็งอีหลีได้ อยากให้มาลองอยู่พี่น้อง สิฮู้เลยว่าเป็นอะไร อู้ย หน้าผัดหน้าแข็งบานหามเอ้ย ด่าไปน้ำพี่น้องเอ้ย ทั้งปล่อยทั้งด่าหัวบ่อ้าวเข้าไป ผูกก็เข่าจนฟูอุ้ย ป๊าดโธ่ คิดเบิ่งว่าจนขะยอกขะยอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผู้ หัวล้านพี่น้อง อีลุงแฮนเฮ็ดแล้วบาดนี้ ขี้ดินมันผัดเอาขึ้นไปป้านคันจนเบิด สิแล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ย คันบ่แข็งยันแล้วแล้ว ลุงแฮนเอ้ย มาป้าข่อยดำนาแข่งผู้เดียวบาดนี้ ที่สุดกะดำออกแบบนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ถ้ามาอ่อนนี่คือสิแล้วเลยแหละ โพดโพพี่น้องเอ้ย เตงมาตั้งก็โลดมันแข็ง เออ ลงมาวางก็คืออ่อนเนาะ บัดสิแล้วผัดอ่อนบัดนี้ ใส่กกเขาเลย อู้ โอ้ย แข็งแข็งพี่น้องเอ้ย บ่มีบอนสิปาก สาธุ ดำนาแข่งคนเดียวพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกับบัดสุขุสุขพี่น้อง คูโนลงมาดำนาแข่งคนเดียว เปลี่ยนถ้าพอก็ลุงแฮนขึ้นกินข้าวพี่น้องเอ้ย ลูกบ่ได้มิ่งบ่นั่นลาได้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง